สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพรมใช่หรอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะซีอคนใหม่ก็ตื่นเต้นมากค่ะวันนี้พี่พี่มากันเยอะเลยขอบคุณนะคะที่แวะมาให้การต้อนรับอย่างดีเลยก็โณชนาชัดนะคะตัอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือแบรนด์ปิ x ซีค่ะเป็นแบรนด์สกินแคร์ก็เป็นแบรนด์ของฝนเองค่ะวันนี้จับจบในตัวเองก็คือเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกด้วยแล้วก็เป็นซีโอค่ะก็คือบริหารงานภาพรวมทั้งหมดด้วยค่ะเป็นยังไงบ้างคะผ่านตัว เลือกเป็นสกินแคร์เป็นเบสิกแรกของคุกก<ช>ิชก็คืออย่างที่พี่ๆรู้กันเนอะว่าปกติเราได้เจอหน้ากันเนี่ยก็จะเป็นงานแถลงข่าวนั้งเปิดกล้องละครวงสรวงอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ทํางานในวงการมา10กว่าปีก็ส่วนใหญ่เนี่ยนอกจากการแสดงงานบิวตี้ก็เป็นงานที่เราถนัดก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราเองก็เป็นลูกค้าวีว p ของคลิปควั์ต่างๆดัง,งนั้นถ้าเกิดจะทําอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะก็อยากเริ่มจากความชอบก่อนซึ่ง เราชอบนะแต่เราไม่มีความเชี่ยวชาญมันจะทํำยังไงเราก็เลยเก็บความชอบนี้มาตลอดจนถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะมีโอกาสได้เจอพาร์ทเนอร์ที่เขาทําธุรกิจเกี่ยวกับทีบิวตี้อยู่แล้วค่ะมีความเชี่ยวชาญด้านนี้ก็เลยเป็นเรื่องงามย่ำดีได้จับมือเป็นพาร์ทเนอร์กันแล้วก็เลือกที่จะเปิดไลน์สกินแคร์เพราะเป็นสิ่งที่ชอบแล้วก็ได้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมาจับมือรวมกันเราก็รู้สึกว่าครั้งนี้แหละค่ะเราก็พร้อมแล้วที่จะมารันวงการทีบิวตี้นอกจากวงการ บบนักแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมถึงใช้ชื่อบิดซิกค่ะชื่อบิดซิกเนี่ยคือผลว่าการตั้งชื่อแบรนด์เป็นเรื่องที่ยากที่สุดเพราะเราจะตั้งยังไงให้คนจําได้ให้มันมีเอกลักษณ์ค่ะแล้วเราก็คิดอยู่นานว่าจะใช้คําว่าอะไรดีก็เลยนึกถึงเหมือนหัวใจของแบรนด์ค่ะก็คืออยากให้ทุกคนน่ะสวยแบบยูนิคในแบบของตัวเองก็เลยได้คํานึงมาว่ายูนิคแล้วก็พอเราสวยเรามีความมั่นใจเนี่ยเราก็เลยนึกถึงคำว่าบิดซูก เป็น2อ,อันมารวมกันเป็น mixed pool บวก unique คอมบิเนชันบิดสีค่ะแล้วในภายหลัง,งค่ะสติกน้ำเราค่ะเปิดบวมีอะไรบ้างคะตอนนี้หลักๆมี2ไลน์โปรดักต์ด้วยกันค่ะอันแรกเป็น cleansing jelly ค,ค่ะเป็นไมเาล่าล้างเครื่องสำอางแล้วก็วันนี้เลยนะคะจะเปิดตัวโปรดักต์ใหม่เป็น moisturizer ค่ะซึ่งเราแยกเป็น2องแคตตากรีมีสำหรับคนผิวมันผิวอักเสบแล้วก็ผิวแห้งผิวบอบบางค่ะทำไมมันเป็นบุ๊คสีค่ะ ก็คือปกติเราจะเห็นเท็กเจอร์มันมีหลายเนื้อเนาะเป็นบานเป็นน้ำค่ะทีนี้เราก็มีนวัตก,กรรมใหม่จากเกาหลีเป็นเนื้อเจล,เลลี่ไมเซล่าคือน้องจะแบบหยุ่นหยุน,ยนเราไม่ต้องใช้สับลีค่ะตัวที่เป็นฟรินซิ่งไมเซล,ล่าเนี่ยคือเราบีบลงไปปุ๊บนวดหน้ามันก็จะเป็นเจลลี่นุ่มๆบนหน้าเราแล้วก็ล้างน้ำออกก็คือไม่ละคายเคืองผิวด้วยแล้วก็เป็นนวัตก,กรรมใหม่ที่ล้างสะอาดมากๆค่ะเลยเป็นเนื้อเจลลี่ด้วยค่ะเราเราทำโหดเด็น ค่ะอย่างตัวแรกเลยไมเซล่าที่ออกมาคะความต่างเลยคือ1ไม่ต้องใช้สำลีนะคะเป็น water base ไม่มีน้ํามันดังนั้นพอเราล้างเครื่องสำอางแล้วก็ล้างน้ําเปล่าออกไม่ต้องใช้โฟมล้างหน้าซ้ำได้เลยเป็น one stop service คือเราแต่งหน้าชั่วโมงหนึ่งอย่าล้างหน้าหนึ่งชั่วโมงอยากให้ชีวิตมันง่ายขึ้นค่ะเพราะว่ารู้ว่าไลฟ์สไตล์เรามันเร่งรีบอยู่แล้วดังนั้นเรามี p r o d u c ที่ออกมาตอบโจทย์ ชีวิตที่เร่งรีบของเราคือล้างสะอาดราคาดีแล้วก็เราคิดมาแล้วว่าสวยตั้งแต่แพคเกจจิ้งผลลัพธ์ดีคุณภาพดีราคาเข้าถึงง่ายแล้วก็เป็นนวัตก,กรรมเนื้อแบบใหม่ก็คนที่ได้ลองใช้ก็น่าจะตื่นเต้นกับเท็กเจอร์มันด้วยค่ะกับจอดตลาดวัยรุ่นหรือจอดแหนะจริงๆก็ต้องบอกว่าก็เป็นเจเนอเรชันเราก็กึ่งเก่ากึ่ง,งใหม่ก็คือเข้าถึงคนได้ทุกวัยเลยค่ะเหมาะกับทั้งคนผู้ชายคนผู้หญิงนะคะแล้วก็ สมมติหนุ่มๆแบบไม่ได้แต่งหน้าเยอะแต่ว่าทาครีมกันแดดอะไรเงี้ยก็ใช้ตัวมเซ่าได้เหมือนกันค่ะเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มวัยทำงานจนนักศึกษาจนนักเรียนก็จริงๆได้หมดเลยเพราะว่าราคาก็ค่อนข้างเข้าถึงได้ค่ะกกาารจ<ะ> ก็สำหรับปีแรกของบิซีนะคะตอนนี้เป็นออนไลน์ค่ะ TikTok s h o p e, อป l ี้ a d a da นะคะแต่ว่าถ้าปีหน้าเราทำการค้าขายรุ่งเรืองแล้วก็จะไปลงช็อปต่างๆค่ะยังไงก็ต้องฝากด้วยเพราะว่าตั้งใจเต็มที่กับแบรนด์แล้วปีหน้ามีออกอีกเป็น10โปรดักต์เลยค่ะมแม่นาโค้ดแฟนไหมว่าเราจะขยายไปสีกตลาอะไรบ้างค่ะก็สำหรับสกินแคร์เนี่ยคือ มีทุกไลน์ที่จะจินตนาการได้เลยตอนนี้ทางทีม d e v กว o ล m e เมนตก็มีเสนอกันมาแล้วค่ะเดี๋ยวเราเพาะว่าจะเป็นอะไรพวกกันแดนเอ่อลิฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาครบเรียกว่าแบรนด์บิ๊ซิงจะมีทุกไลน์สินค้าในด้านของสกินแคร์เลยค่ะแต่ว่าใช้ง่ายใช้สะดวกแล้วก็ตอบโจทย์ทุกๆคนแน่นอนค่ะ oh, ค่ะเหมือนสต็อปเซอร์วิสค่ะบริหารเองถ่ายแบบเองคุมกองถ่ายเองหัวหมุนมากเลยค่ะช่วงนี้ สตอรี่ในการนําเสนอเหรอคะก็ายากนะคะเพราะว่าอย่างที่รู้ว่าตลาดทีบิวตี้อ่ะคือเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็เป็นที่จับตามองดังนั้นการที่ฝนที่จะแสดงแลก็จะลุยตลาดทีบิวตี้ค่ะเราก็ต้องเชื่อมั่นว่าเราไม่ได้ขายแค่ว่เาเป็นแค่โปรดักดรา,าค่ะคือเราจะต้องขายสินค้าที่ตอบโจทย์ทุกคนจริงๆแล้วก็สู้กับตลาดได้จริงๆค่ะเพราะว่าถ้าเราขายแค่ว่าอุ้ยเื้พอพ่อฝนนะฝนรู้สึกว่ามันไม่ยั่งยืนเราวันนี้เห็นหน้าฝนจริงๆแต่ว่าโปรดักอ่ะ คือเราสู้กับตลาดทีวดย์ดได้จริงๆแล้วก็คิดว่าถ้าคนได้ลองใช้ได้เปิดใจดูจะตื่นเต้นจะเป็นบิสซี่จะเป็นแบรนด์ที่ <Yeah. S 1> ทีวดย์ีแบรนด์อื่นก็จะสนใจด้วยเช่นกันโอเคแล้วเดี๋ยวเอาแบรนด์กนะันค่ะค่ะก็ฝานะคะกับแบรนด์บิสซี่ฝากด้วยค่ะเป็นสกินแคร์นะคะก็เปิดตัวสองไลน์แรกไปนะคะเป็นเจลลี่ไมเซล่าค่ะแล้วก็วันนี้เปิดไลน์ใหม่นะคะเป็นมอยเจอร์ไรเซอร์ค่ะฝากด้วยนะคะออนไลน์ทุกช่องทางกับแบรนด์บิสซี่ค่ะแบรนเดี๋ยวค่ะคาเนี่ยส่วนกันหน่อย เมาเมาใจจอยได้เลยช่วงนี้เราทำอะไรอยู่มะไบ้างช่วงนี้ทําอะไรอยู่อะคะก็ถ้าเกิดว่างานแสดงเนี่ยตอนนี้เป็นเล่นเป็นต่อรับบทเป็นเหมยลี่นะคะจริงๆเป็นรับเชิญแต่เป็นรับเชิญแบบประจําอยู่มาเป็นปีแล้วค่ะก็ค่อนข้างใกล้ชิดกับกองถ่ายเป็นต่อปีใหม่คริสต์มาสอะไรก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมเป็นต่อไปแล้วอะไรคนก็คงรู้ว่าซีคอมเป็นต่อมันอยู่ในใจคนไทยมายาวนานมากก็โชคดีมากๆที่ ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเป็นต่อค่ะในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาก็ปลายปีละวต้นปีน<ช>ปีหนา้าคุณแฟนจะได้เจออะไรใหม่ๆจากผลงานในค่ะก็ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์เข้ามาคุยเรื่อยๆอาจจะยังไม่ได้เซเยสไปอย่างตอนต้นปีมีแสงสนัดพันสันสู้เป็นภานพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ไปแต่เดี๋ยวปีหนา้าถ้ามีโปรเจกต์ใหม่เดี๋ยวอัปเดตก,การประเด็ยังไม่ได้เซเยสกับทนายอุปิเศษค่ะกานประดุกคือปรกิจแบบทางนี้เราจะทำให แสดงเป็นงานที่ฝนรักแล้วก็เป,เป็นเป็นหัวใจของเราเลยแต่ว่าธุรกิจอ่ะเป็นอะไรใหม่ๆที่เราทุ่มเทก็พยายามจะพาไปด้วยกันไปได้ไกลค่ะ <laughs> <สา S 2> ไม่อยากทิ้งทั้งคู่ค่ะวันนี้เป็นนักธุรกิจแล้วเป็นนักแสดงแล้วในอนาคตมีอะไรอยากอยากทำเพิ่มที่ยังไม่จบก็น,นักกฎหมายนี่แหละค่ะเพราะว่าเรียนมาหลายปีแล้วจริงๆก็อยู่ปีสามถ้าเกิดปีเนี้ยได้ไปสอบเนี่ยก็ใกล้จบเต็มทีแล้วค่ะแต่ว่า พอมันมีหลายอย่างเข้ามาก็อาจจะชะลอหน่อยแต่ว่าจบแน่นอนทุกวันนี้ก็เลยเรียกว่าวันสต็อกโซวิดคือบริหารงานแล้วร่างกฎหมายทุกอย่างจู้จีจ้มากตอนนี้น้องๆบอกว่าพี่บทค่ะพี่ดีเทลมากเลยค่ะสัญญาก็อ่านเองทุกหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายคนอาจจะกังวลว่าทำธุรก,กิจช่วงนี้มีข่าวเยอะหนูอ่านทุทกตัวอัอกษร,กร,กรน่ะก็ safety first ค่ะเรียกมาเอาสิ่งที่เรียนมามาประกอบธุรกิจของเราตอนนี้หนูเอาทุกความรู้ความสามารถของเรา เอามารวมใช้กันในวันนี้เลยค่ะว่ายนิดก็ปีหน้าจะค่ะมันนับเป็นตัวค่ะหนูเรือประมาณสิบตัวซึ่งน้องๆคนหนื่นที่เขาเรียนกันเนี่ยเทอมเดียวเขาก็สอบเสร็จแล้วแต่เราอ่านไม่ทัน,นะค,ะค่ะเพราะหนูมีเดินทางไปแคมป์บล็อกเกอร์ที่ต่างประเทศด้วยนี่เพิ่งกลับมาเมื่อวานนีงค่ะค่ะสุดท้ายทำทุกอย่างของการดูแลสุขภาพก็เรียกได้ว่าใช้แบรนด์ตัวเองนี่แหละคะ่ะเพราะว่า แต่งหน้าเยอะหน้าโทมก็บำรุงค่ะคลินิกก็เข้านะคะแต่ว่าตัวช่วยบิกซีก็ช่วยคุณได้ค่ะเรียกว่าบอิษ็อกซ์สวิตนอนก็ต้องพอกินก็ต้องดีบำรุงต้องถึงทำทุกอย่างให้เธอแล้วค่ะก็เลยยังสดชื่นแบบนี้อยู่ค่ะปีใหม่้ะเนาะค่ะทำงานเยอะยแานแสดงก็ยังรับอยู่หเหมนค่ะแฟนว่จะไปเที่ยวไหนปีใหม่เร่มไปหมดแล้วค่ะมีไหมีให้อ,องฝัป <c oughs> ีใหม่ คือจริงๆตังงง้งใจจะพาคุณแม่ไปเที่ยวอียิปต์ค่ะแต่ว่าช่วงนี้วีซ่าทํายากก็เลยคิดว่าอาจจะต้องสเต็ปไปอีกนิดนึงค่ะปีใหม่หนูน่าจะได้สวดมนตน์ค่ำคืนที่บ้านค่ะถ้าถ้าไม่ได้ไปต่างประเทศกับแผนขเขาดาวหนูไม่ได้แลเลยน,นะหนูสวดมนต์ค่ำคืนจริงๆในไลฟ์ปีที่แล้วในติ๊กต็อกหนูก็ทำอะไรดีนะไม่ได้ไปไหนด้วยหนูก็เลยเปิด เปิดไลฟ์แล้วก็สวดมนต์ข้ามคืนเป็นเพื่อนแฟนคลับกิจกรรมงานบุญประจําปีปีใหม่จะได้เจอสิ่งดีๆค่ะใกล้เทศกาลปีใหม่ค่ะวยพปารตี้งอนทันต์ในรายการใค่ะก็พี่ๆน้องๆเสริมเงินชดด้วยนะคะแล้วก็แฟนๆทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้าน,นะคะ่ะก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกอย่างที่ไม่ดีทิ้งไปกับปีเก่าแล้วก็ปีใหม่ให้อะไรที่คิดเอาไว้ก็สมหวังแล้วก็แฮปปี้กับปีนะคะขอส่งเอลิฟตี้ดีๆไปให้ทุกคนด้วยค่ะแฮปปี้เยอะแยะค่ะ ได้ค่ะแล้วก็สุดท้ายฝากแบรนด์น้องใหม่ด้วยนะคะบิดซีก็ถึงจะเป็นแบรนด์น้องใหม่ในวงการ T ี Beauty แต่ว่าพวกเราเต็มที่แน่นอนค่ะกดแล้วก็ทีมทุ่มเทสุสดๆเชื่อว่าจะมารันวงการ T ี Beauty แล้วก็ปีหน้าคงมีข่าวดีแล้วก็เรื่องดีๆมาค่ะทุกคน